สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะฟิล์มก็จะมาทำคลิปตอบคำถาม Q&A นะคะแล้วฟิล์มเนี่ยก็ได้ลงไว้ใน IG Story แล้วว่าถามคำถามมาได้เลยนะคะเดี๋ยวฟิล์มจะมาตอบใน YouTube นั่นก็คือคลิปนี้ใครที่ถามคำถามไว้นะคะอย่าลืมมาฟังคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะคะแล้วฟิล์มเนี่ยก็ได้คัดคำถามมาแล้วทั้งหมด15คำถามก็คือช่วงนี้ก็ขอมาอัปเดตชีวิตกันนิดนึงเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูคำถามแรกกันคำถามแรกก็คือทำไมถึงอยากทำแบรนด์ลิปเป็นของตัวเองคะมีแรงบันดาลใจคืออะไรก็ขอบอกก่อนเลยนะคะว่าจริงๆฟิล์มเคยคุยกับพ่อแล้วเรื่องแบรนด์ตัวเองที่แบบอยากทำอะไรเงี้ยพ่อก็บอกว่าก็ลองดูอะไรเงี้ยแล้วฟิล์มมาคุยกับพ่อตอนนั้นว่าอยากทำแบรนด์เสื้อผ้ายังไม่ได้ลงทุนแบบว่าเป็นแบรนด์ของตัวเองตอนนั้นก็คือรับเสื้อผ้าอะไรเงี้ยมาขายก่อนแล้วฟิล์มก็เห็นปัญหาทุกคนก็คือเรื่องเนื้อผ้าบางคนถามว่ามันบางหรือเปล่าคะมันหนาไหมอะไรเงี้ยก็เห็นสไหนนั่นแหละคือปัญหาข้อแรกเรื่องที่2ก็จะเป็นเรื่องไซส์นะคะบางคนชอบใส่ตัวใหญ่บางคนชอบใส่ตัวเล็กและไซส์มันแบบฟิล์มกะไม่ได้ว่าแบบคนส่วนใหญ่เขาใส่ไซส์อะไรอันนี้ก็คือปัญหาเรื่องไซส์แล้วก็จะเป็นเรื่องสไตล์อะไรแบบนี้นะคะหรือว่าลวดลายของเสื้ออะไรเงี้ยบางคนก็อาจจะชอบบางคนก็อาจจะไม่ชอบอะไรเงี้ยมันก็จะออกช้าออกไวก็แล้วแต่ลายอะไรเงี้ยฟิล์มก็แบบถ้าเราเอามาลงทุนมันเยอะด้วยนะคะแล้วถ้าของมันแบบขายไม่ออกเงี้ยมันก็จะจมทุนอยู่แบบนั้นนะคะฟิล์มก็เลยตัดเรื่องแบรนด์เสื้อผ้าไปทั้งที่อยากทำมากๆก็ต้องตัดออกไปก่อนนะคะยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยลงทุนหนักๆแล้วทุนจมก็คือไม่ได้เลยฟิล์มก็เลยเปลี่ยนความคิดจากแบรนด์เสื้อผ้าเป็นตัวอุปกรณ์เครื่องเขียนก็เลยคิดว่าเอ้ยหรือว่าเราจะทำเป็น masking tape แต่ว่าเคยทำแล้วนะรอบหนึ่งแล้วเมื่อก่อนก็คือสกอตเทปอะไรเงี้ยมันไม่ได้บูมเหมือนตอนนี้นะก็คือขายได้เรื่อยๆแต่ก็ไม่ได้ขายออกไวขนาดนั้นทั้งๆที่เราก็ไม่ได้ขายแพงลายก็น่ารักอะไรเงี้ยแต่ก็นั่นแหละทุกคนกลุ่มเป้าหมายเขาอาจจะไม่ชอบลายเราอะไรเงี้ยแต่พอเดี๋ยวนี้ไปตามสยามหรือว่าร้านอุปกรณ์เครื่องเขียนน่ะก็คือเข้าไปปุ๊บจะเห็นเป็นแผงสกอตเทปหรือว่า masking tape เนี่ยโหตั้งเป็นแผงเลยนะแล้วมีหลายร้อยลายมากๆแล้วราคาก็คือแบบว่ากดกันไปกดกันมาเรารู้สึกว่าถ้าเราผลิตอีกมันก็จะแบบล้นตลาดไปหรือเปล่าเพราะว่าทุกวันเนี้ยที่มีอยู่อ่ะมันก็เยอะอยู่แล้วนะคะฟิล์มก็เลยตัดเรื่องอุปกรณ์เครื่องเขียนไปเพราะว่าทุกวันเนี้ยใครๆเขาก็ผลิตได้ทุกคนฟิล์มก็เลยตัดเรื่องนี้ไปเพราะว่าอันเนี้ยทุนมันแบบว่าไม่ลงทุนเยอะด้วยนะแล้วก็จะมาดูของเครื่องสำอางฟิล์มก็แบบเอ๊ะเราไม่เคยคิดที่อยากทำต้องหาข้อมูลดูแล้วทุนมันก็ไม่ได้สูงมากแล้วก็มันมีหลายแบบด้วยนะฟิล์มก็เลยเลือกที่จะเริ่มต้นเป็นลิปบาล์มนะคะเพราะว่าสารอันตรายเนี่ยน้อยมากเขาเป็นเหมือนพวกลิปบำรุงปากที่มีสีเฉยๆฟิล์มก็เลยลองลงทุนดูนะคะก็คือเก็บเงินแล้วก็ลงไปเลยปึ้งตอนนี้ก็คือได้ทุนคืนแล้วนะคะที่เหลือก็จะเป็นกำไรของฟิล์มแหละนี่นะคะก็คือมีสต็อกของแบบว่าสีละ10กระปุกเองนะคะตอนนี้คือเหลือไม่เยอะแล้วนะเข้ามาอุดหนุนกันได้นะคะมี3สีนะแล้วก็ใครที่แพ้ง่ายเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะคะฟิล์มก็คือดูพวกสารแล้วก็พวกสรรพคุณมาเรียบร้อยแล้วนะคะถือว่าดีปลอดภัยแน่นอนค่ะอ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูคำถามที่2กันนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยอาจจะพูดวนหรือพูดงงนิดนึงเพราะฟิล์มอะใส่เหล็กจัดฟันมานะคะแล้วปวดฟันมากทุกคนแล้วก็อาจจะแบบนึกคำไม่ค่อยออกตอนนี้คือตื้อไปหมดนะคะคำถามที่2ก็คือเรียนปีไหนคะตอนนี้ก็คือเรียนปี2เทอม2นะคะถ้าปิดเทอมนี้ปุ๊บปีหน้าก็จะขึ้นปี3ค่ะอ่ะต่อไป ทำไมถึงเลือกที่จะขายลิปคะทำไมไม่ขายอย่างอื่นก็อาจจะแบบว่าคล้ายคำถามแรกเนาะดูเรื่องเสื้อผ้าแล้วก็ไม่น่าไหวนะคะหรือว่าพวกอุปกรณ์เครื่องเขียนก็คู่แข่งเยอะเกินไปแล้วมันล้นตลาดก็เลยเลือกที่จะมาขายลิปนะคะแต่ถ้าพูดถึงว่าเอ๊ะทำไมทำเครื่องสำอางแล้วแล้วทำไมถึงขายลิปบาล์มก็เพราะว่าลิปบาล์มเริ่มต้นง่ายสุดอะทุกคนเพราะว่าถ้าเราไปหนักทางสกินแคร์และเริ่มสกินแคร์ก่อนคือสกินแคร์สารมันเยอะแล้วมันลงที่ผิวหน้านะคะกลัวบางคนแบบว่าเขาแพ้อะไรเงี้ยและหน้าเป็นผื่นขึ้นมาคือเราก็รับผิดชอบไม่ไหวไงก็เลยขอเริ่มจากลิปบาล์มที่สารมันไม่อันตรายก่อนละกันนะคะแต่ว่าสินค้าตัวอื่นก็ไว้ดูในอนาคตนะคะว่าจะทำอะไรเพิ่มอีกไหมสำหรับตัวเครื่องสำอางต่อไปก็คือชอบไปเที่ยวที่ไหนส่วนตัวชอบไปสวนสัตว์นะคะชอบเดินดูสัตว์อะไรเงี้ยคือเป็นคนที่ชอบไปมากนะคะหรือไม่ก็ไปทะเลอะไรเงี้ยนั่งชิลหาอะไรกินกับครอบครัวก็คือจะเป็น2ที่หลักๆแล้วก็ต่อไปพี่ฟิล์มจัดฟันครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะฟิล์มจัดฟันครั้งที่2นะคะนี่เลยตอนนี้ก็คือระบมมากนะคะก็คือแบบว่าตัว bracket ก็คือบาดกับกระพุ้งแก้มไม่ไหวแล้วนะคะคือพูดไม่ชัดด้วยตอนนี้แล้วก็จะมีซี่นี้นะคะไม่ได้ติดเครื่องมือเพราะว่าเดี๋ยวหมอเขาจะโยกฟันแล้วก็ค่อยเติมฟันแล้วค่อยติดเครื่องมือนะคะนี่ตรงนี้ตอนนี้ก็อาจจะดูแปลกๆอ่ะต่อไปพี่ฟิล์มเลี้ยงแมวพันธุ์อะไรคะตอนนี้เหมือนที่บ้านจะมี3พันธุ์หรือเปล่าก็จะมีฮีโร่ลาเต้นะคะจะเป็นเปอร์เซียขนเขาก็จะยาวใช่ไหมส่วนพี่เสือเขาจะเป็นสกอตติชสลิดนะคะจะเป็นลายสลิดเนาะแล้วก็จะมีลีโอกับจีจี้อันนี้จะเป็นสกอตติชแต่ถ้ามิมี่เนี่ยก็จะเป็นผสมนะคะจะเป็น American Shorthair กับสกอตติชผสมกันก็หลายพันธุ์อยู่ทุกคนนั่นแหละตามที่บอกที่บ้านก็มีแมว6ตัวนะแล้วก็ต่อไปอยากให้รีวิวการเจาะจมูกจะไหมอันนี้พ่อกับแม่รู้นะคะก็คืออยากจะบอกว่าฟิล์มอะเจาะสันตะพายตรงนี้ทุกคนแบบเจาะเป็นห่วงตรงกลางใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เอาออกไปแล้วเพราะมีช่วงหนึ่งแบบว่าเป็นเหมือนภูมิแพ้แล้วแบบเวลาแบบสั่งขี้มูกมันลำบากฟิล์มก็เลยปล่อยให้มันตันไปแล้วนะคะก็คือเจาะตรงนี้มันก็เหมือนเจาะหูทุกคนแต่ว่าเนื้อตรงเนี้ยมันจะหนากว่าความเจ็บก็ทนได้นะคะแต่เห็นหลายๆคนที่แบบว่าเขาเจาะแล้วร้องไห้เพราะว่ามันกระตุ้นตรงต่อมน้ำตาน้ำตาก็เลยไหลนะคะแต่จริงๆไม่ได้เจ็บมากนะถือว่าทนได้แต่ว่าปีกจมูกตรงเนี้ยไม่เคยเจาะนะคะแต่ว่าเคยเห็นเพื่อนเจาะเพื่อนก็บอกว่าไม่เจ็บนะเนื้อบางเหมือนกับตรงนี้แหละอ่ะต่อไปห้องพี่ฟิล์มขนาดเท่าไหร่ละคะห้องฟิล์มเห็นมีของแบบว่าเยอะแยะขนาดนี้ใส่ของได้แบบว่าแทบจะทุกอย่างนะคะก็คือห้องแค่3 คูณ 3 เมตรเองนะคะทุกคนก็คือเป็นเหมือนห้องสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะต่อไปพี่ฟิล์มเล่าการจัดฟันหน่อยค่ะได้แล้วก็วันนี้อาจจะกลืนน้ำลายเยอะนิดนึงนะคะเพราะว่าพูดรัวมากยังแบบว่าจัดการกับการจัดฟันรอบนี้แบบไม่ค่อยชินน่ะพูดแล้วแบบน้ำลายมันแบบฟุ้งไปหมดเลยนะคะก็อาจจะกลืนน้ำลายบ่อยหน่อยเล่าเรื่องการจัดฟันใช่ไหมจัดรอบ2ก็เพราะว่าจัดรอบแรกอ่ะมันแค่เรียงเฉยๆแต่ว่ามันไม่ได้ตรงนะคะทุกคนรอบนี้ก็เลยปรึกษากับหมอหมอก็จะให้ใส่สกรูนะคะตรงข้างหลังก็คือใส่ที่เหงือกแล้วก็รอดึงฟันโยกฟันนะคะจากทางขวาที่มันเอียงเนี่ยทุกคนเพราะว่าคู่ฟันคู่หน้ามันไม่ได้ตรงกับจมูกเห็นไหมเราก็ต้องดึงมาทางซ้ายแล้วก็มีช่องให้ซีกนี้นะคะซีกที่มันเป็นฟันเล็กๆตรงเนี้ยเขามีเนื้อที่นะคะแล้วเราก็จะเหมือนแบบว่าเติมฟันให้มันใหญ่เท่าฝั่งนี้นะคะแล้วก็ค่อยใส่เครื่องมือแล้วก็พยายามทำให้มันตรงข้างล่างก็หมอบอกว่าจัดรอบแรกอ่ะมันก็เรียงแต่ว่ามันเกยออกมานะคะก็ต้องดึงใหม่เนี่ยมันก็เอียงออกมานะคะหมอก็จะดึงกลับมาทางซ้ายให้หมดเลยแล้วก็มีซีกหนึ่งที่ฟิล์มแบบว่ารักษารากฟันหมอบอกว่าต้องเอาซีกนั้นออกแหละแล้วก็เดี๋ยวจะเอาฟันกรามหลังซีกที่รักษารากฟันขยับเข้ามาแล้วก็เอาฟันคุดที่เก็บไว้ซีกหนึ่งอะที่หมอบอกว่าให้เก็บไว้ก่อนยังไม่ต้องผ่าออกก็เดี๋ยวจะรอมันขึ้นแล้วก็ ดันออกมานะคะ ให้มันเป็นฟันกรามแทนจากฟันคุดประมาณนี้แหละ แล้วก็การจัดฟันก็คือก่อนที่จะใส่เหล็กได้ก็ต้องเอ็กซเรย์นะคะ พิมพ์ฟันเคลียร์ช่องปากให้เรียบร้อยแล้วฟันแท้ขึ้นให้ครบนะคะ ถึงจะแบบว่าจัดฟันได้แล้วก็คนที่จัดฟันเนี่ยฟันสวยอยู่แล้วไม่แนะนำให้จัดนะคะ แต่ถ้าคุยกับหมอแล้วหมอให้จัดก็ค่อยจัดเนาะจะได้ไม่ต้องเจ็บตัวแบบฟิล์มบาดกระพุ้งแก้มไปหมดแล้วนะคะอ่ะต่อไปแฮมสเตอร์มีชื่ออะไรบ้าง ตอนนี้แฮมสเตอร์บ้านฟิล์มมี 3 ตัวนะคะ ก็ของน้องฟิลอะตอนแรกชื่ออะไรนะวินดี้วินอะไรสักอย่างนั่นแหละ แล้วน้องฟิลบอกว่าเลี้ยงไม่ไหวแล้วฟิล์มก็เลยรับต่อนะคะ ก็ถามว่าตอนนี้ฟิล์มมี 3 ตัว ก็จะมีเป็นพันธุ์ Winter White นะคะ สีธรรมดาออกเทาๆทุกคนฟิล์มเรียกชื่อสีเขาไม่ถูก ก็จะมีชื่อโมจิกับเทียนหอมนะคะ โมจิก็อยากจะขุนน้องให้แบบว่าตัวกลมๆเท่าโมจินะคะ ก็เลยเอาชื่อนี้ให้เขา ส่วนเทียนหอมก็คือกลมปุ๊กมากนะคะ ตอนนี้คือเลี้ยงดีแล้วก็เชื่องไม่กัดฟิล์มมาแบบว่าหลายเดือนมากนะคะ เหมือนเดี๋ยวนี้ก็คือชินกันเล่นด้วยกันตลอด แล้วก็ส่วนจี๊ดก็เป็นพันธุ์ใจแอนยุโรปนะคะ น้องก็เป็นสาวที่ดุร้ายมากนะคะ กัดโหดแต่ก็ยังเลี้ยงดีเหมือนเดิมนะคะ ให้อยู่กรง80 เซน ส่วน Winter White ก็จะอยู่กรง60 เซนนะคะ เป็นกรงมาตรฐานของเขาต่อไปรีวิวคณะพี่หน่อย ฟิล์มเรียนคณะนิเทศนะคะ นิเทศก็จะเกี่ยวกับพวกการแสดง การใช้กล้องอยู่หน้ากล้องหลังกล้อง งานฉากเบื้องหลัง แสงสีเสียงพิธีกรนะคะ หรือไม่ก็ละครเวที มีอะไรอีกอะบอกไม่ถูกกับทุกคนนิเทศมีหลายอย่างมากนะคะ คือหลักๆก็จะแบบเน้นพวกการแสดงออกนะคะ หรือใครไม่กล้าแสดงออกก็อยู่เบื้องหลังได้นะคะ พวกตากล้องเซตฉากหรือว่าอยู่ห้อง control room นะคะ ก็คือจะเป็นพวกกลุ่มที่แบบว่าเซตฉากเซตของต่างๆ อะไรแบบนี้อ่ะแล้วก็ต่อไปเปอร์เซ็นต์แบตโทรศัพท์เหลือเท่าไหร่แล้วล่ะคะพูดแล้วก็เปิดสักหน่อยนะคะ ใช้มาปีนิดๆสุขภาพแบตเหลือแค่ 88 นะคะ คือแบบน้องไปไวมาก มาอันต่อไปนะคะคำถามต่อไปก็คือมีแผนจะทำสินค้าอย่างอื่นมาขายอีกไหม ก็มีนะคะ ก็คือจะเป็นเครื่องสำอางเหมือนเดิมแต่ว่ากำลังคิดอยู่ว่าจะผลิตเป็นอะไรดีนะคะ หลักๆตอนนี้ก็อาจจะแบบทำเป็น sleeping mask นะคะ เอาไว้ทาก่อนนอนบำรุงปากตื่นมา ปากก็จะแบบอมชมพูนะคะ หรือไม่ก็ชุ่มชื้นอะไรแบบนี้ ก็คิดไว้อยู่นะว่าอาจจะทำเป็น sleeping mask นะคะต่อไปได้น้องเม่นแคระมากี่บาท ก็ฟรีมาได้มาที่จตุจักรนะคะ สินสอดน้องอยู่ที่ 300 หรือ 350นี่แหละ แต่ว่าถ้าไปซื้อตามจตุจักรเขาเลี้ยงรวมไงทุกคนแล้วแบบน้องจะสกปรกนิดนึงก็คือถ้าใครรับตามนั้นอะที่ไม่ได้เอามาจากฟาร์มดีๆก็ควรพาน้องไปหาหมอนะคะแต่ฟิล์มไม่ได้พาไปฟิล์มรักษาน้องเองก็คือตอนนั้นอะน้องเริ่มเป็นไรแล้วก็ผิวหนังเขาแห้งฟิล์มก็หาแป้งอะไรเงี้ยมาทาให้เขาเป็นแป้งเฉพาะของสัตว์ที่แบบว่าเป็นเม่นอะฟิล์มก็มาทาให้เขาทุกวันนะคะ จนตอนเนี้ยน้องแบบอ้วนตุ๊บแล้วผิวน้องก็ปกตินะคะ สะอาดแล้วก็ดูดีขึ้นเยอะตอนนี้ก็คือน้องแบบไม่เป็นโรคอะไรแล้วปกติมากกินดีอยู่ดีกว่าฟิล์มอีกต่อไปนะคะรีวิวสาขาที่เรียนหน่อยก็ฟิล์มเรียนนิเทศสาขา broadcast นะคะ ก็จะเกี่ยวกับพวกแบบว่าเป็นพิธีกรอ่านข่าวนะคะ หรือว่าจะเป็นการใช้กล้องตัดต่อก็ได้แล้วก็จะมีการเซตฉากนะคะ ก็ประมาณนี้ที่ฟิล์มเรียนอยู่แล้วก็มีเรื่องกฎหมายด้วยนะ สาขาฟิล์มก็ประมาณนี้กฎหมายก็จะเกี่ยวกับกฎหมายสื่อมวลชนต่างๆนะคะ ว่าเป็นสื่อที่ดีควรทำยังไงหรือบางที เดี๋ยวนี้นักข่าวสมัยนี้ก็คือเหมือนลืมจรรยาบรรณกันเป็นแบบว่าเป็นนักข่าวทุกคนเพราะแบบอย่างคำพูดบางทีคือไปสัมภาษณ์โดยใช้คำถามที่แบบว่าไม่ควรอะไรเงี้ยก็ถือว่าผิดจรรยาบรรณของสื่ออะไรเงี้ยก็คือทุกคนที่แบบเป็นนักข่าวหรือเป็นอะไรเงี้ยเขาน่าจะได้เรียนกฎหมายมาอีกแล้วนะแต่แบบพอทำงานเขาดันลืมฟิล์มก็คือต้องเรียนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพอโตไปแล้วแบบเราได้เป็นอาชีพอะไรเงี้ยเราจะแบบนึกถึงเรื่องกฎหมายเยอะๆนะคะว่าอะไรควรไม่ควรถือว่ากฎหมายสื่อเป็นอะไรที่ดีเดี๋ยวนี้ดูข่าวก็แบบ เขาถามแบบนี้ได้ยังไงไม่เคยเรียนหรออะไรเงี้ยก็คือมีตั้งคำถามในหัวนิดนึงต่อไปนะคะก็คือจะเป็นถามเรื่องส่วนสูงน้ำหนักนะคะอันนี้คือยอดฮิตเลยก็ขอแบบว่าปิดท้ายด้วยอันนี้อีกอันหนึ่งละกันก็คือฟิล์มสูง165เซนนะคะน้ำหนัก 47-48 นะคะแล้วก็ตอนนี้คือกำลังกินวิตามิน10 ทุกคนเห็นแบบว่าศิลปินไอดอลเขากินกันเยอะมากก็จะเป็นกระปุกนี้คือฟิล์มอยากสูงกว่านี้นะคะรู้สึกว่า165คือมันไม่ได้แล้วอยากสูงกว่านี้ฟิล์มก็ไปสั่งมานะคะกระปุกนี้ประมาณ900กว่าบาทนะคะก็คือนี่เลยอยากสูงก็กิน10นะคะเห็นศิลปินไอดอลเกาหลีเขากินกันเยอะมากนะคะอย่างเมนฟิล์มอ่ะทุกคนฮยองวอน Monsta X อ่ะเขาก็กินด้วยนะคะฟิล์มก็เลยสั่งมาเลยแล้วกลิ่นเขาเหมือนซูกัสอะแล้วคือพอดัดฟันรอบนี้หมอบอกว่าห้ามเคี้ยวซูกัสลูกอมเหนียวๆนะคะกัน bracket หลุดแล้วฟิล์มแบบ น้องเหลือแบบว่าเกือบครึ่งกระปุกอะแล้วฟิล์มแบบ ต้องอมเอาอะจากที่ต้องเคี้ยวอะแต่อันนี้คืออร่อยนะคะฟิล์มอยากเพิ่มความสูงเดี๋ยวอัปเดตหลังจากกินหมดแล้วกันว่าจะสูงเพิ่มหรือเปล่านะคะจาก165จะเป็น168หรือเปล่ารอลุ้นกันด้วยนะคะก็เท่ากับว่าวันนี้แถมให้เป็น16คำถามนะคะจาก15แถมให้อีก1คำถามเนาะแล้ววันนี้นะคะฟิล์มก็ได้มาทำคลิปตอบคำถาม Q&A นะคะเพื่อนๆคนไหนสงสัยอะไรหรือมีคำถามอะไรกันอีกก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวฟิล์มจะมาไล่ตอบสำหรับคำถามไหนที่ฟิล์มตอบได้นะคะหรือว่าอยากให้ฟิล์มเนี่ยทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะแล้วก็วันนี้ถ้าพูดผิดหรือพูดเร็วไปก็ต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าฟิล์มเพิ่งจัดฟันแล้วยังไม่ชินอ่ะอย่างที่บอกเลยนะแล้วก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ฟิล์มขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย